โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงา ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลเกาะคอเขา อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา มีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 60 ตารางวา ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์เริ่มดำเนินการจัดตั้งโดยประชาชนหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะคอเขา นำโดยนายณรงค์ นาเวศ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลเกาะคอเขา โดยติดต่อขอความร่วมมือจากบริษัทเรือขุดแร่บุญสูง โดยนายจุติ บุญสูง ได้บริจาคทุนทรัพย์เพื่อก่อสร้างอาคารเรียนถาวรขนาด 3 ห้องเรียน และอุปกรณ์อื่น ๆ รวมบริจาคที่ดิน 3 ไร่ 60 ตารางวา ต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ เพื่อเป็นเกียรติแด่ผู้บริจาคเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2516 ปรัชญาการศึกษา เรียนเพื่อชีวิตที่ก้าวหน้า วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความเป็นไทย พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ ยิ้มง่ายไหว้สวย พันธกิจ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 2. ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองที่ดี มีความเป็นไทย มีภูมิคุ้มกันจากภัยในทุกรูปแบบ มีสุขภาวะที่ดี และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. พัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาครูให้เป็นครูยุคใหม่ที่มีขีดความสามารถในการจัดการเรียนรู้ รองรับการเปลี่ยนแปลงและสามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เทคโนโลยีที่ทันสมัยเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ 5. พัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน สังคม และส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ในปัจจุบัน โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 12 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 23 คน รวมทั้งสิ้นมีนักเรียนทั้งหมด 35 คน สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าและสีเทา ในปัจจุบันโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์มีดร.สกุลการ ไตรทิพยการ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางดง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์ บุคลากรในสถานศึกษา โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์
1. คุณครูเนตรลภัส หนูเกื้อ คุณครูประจำชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 2. คุณครูเมวดี เกื้อสกุล คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และประถมศึกษาปีที่ 2 3. คุณครูภานุชนันท์ ชัยรักษ์ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 4. คุณครูกันตพัฒน์ เลี่ยงสกุล คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5. สิบเอกเกริกพล หานเคียว คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วิชาเอกภาษาอังกฤษ 6. คุณครูชลดา พลหาร คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาเอกประถมศึกษา
การจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นปฐมวัยและระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบุญสูงอุปถัมภ์มีการจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม อาทิเช่น กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันครู กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาด และกิจกรรมวันเข้าพรรษา